เปลี่ยนคำเดียว เราต้องไปเรียนหนังสือ เราต้องอ่านหนังสือ เราต้องไปทำงาน เราต้องไปส่งลูก เราต้องทำกับข้าวเย็น เราต้องไปออกกำลังกาย เราต้องแก้ปัญหา นี่คือประโยคที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนเคยผ่านประสบการณ์ตรงทั้งพูดเองหรือประสบการณ์ทางอ้อมที่ได้ยินคนรอบข้างพูดใช่ไหมครับ ทุกๆอย่างในกิจวัตรประจำวันจะต้องมีคำว่าต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง เราคิดว่าเราต้องไปโรงเรียน เราคิดว่าเราต้องอ่านหนังสือ เราคิดว่าเราต้องไปทำงาน เราคิดว่าเราต้องไปออกกำลังกาย เราคิดว่าเราต้องไปส่งลูก เราคิดว่าเราต้องแก้ปัญหา แต่ถ้าในวันนี้เราเปลี่ยนคำคำเดียวในประโยคเหล่านั้น เราเปลี่ยนจากคำว่าต้อง เป็นคำว่ามีโอกาส มุมมองต่อเรื่องนั้นๆจะเปลี่ยนไปทันทีครับ เรามีโอกาสไปเรียนหนังสือ เรามีโอกาสอ่านหนังสือ เรามีโอกาสได้ไปส่งลูก เรามีโอกาสได้ไปทำงาน เรามีโอกาสได้แก้ปัญหา ซึ่งพอเราเปลี่ยนคำคำนี้ไปครับ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้พูดประโยคอะไรต่อ แต่มันจะมีประสบการณ์ด้านบวก หรือเหตุผลสนับสนุนของเรื่องนั้นๆกลับมาทันที เช่น เรามีโอกาสไปเรียนหนังสือ ในขณะที่คนอื่นอาจจะไม่มี เรามีโอกาสได้ไปส่งลูก ขณะที่ผู้ปกครองคนอื่นอาจจะยุ่งมากในตอนเช้า เขาต้องรีบไปทำงานจนไม่มีเวลาไปส่ง เรามีโอกาสทำกับข้าวให้กับคนในบ้าน ในขณะที่คนอื่นอาจจะต้องไปซื้อจากร้านอาหารข้างนอกเข้ามา เพราะเขาไม่มีเวลา เรามีโอกาสได้แก้ปัญหา ก็แปลว่าปัญหานั้นยังมีเวลาให้เราแก้ไขได้อยู่ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าในกิจวัตรประจำวันต่างๆ เรามาเริ่มเปลี่ยนคำนี้ เปลี่ยนจากคำว่าต้อง เป็นคำว่ามีโอกาส มุมมองและทัศนคติต่อเรื่องนั้นๆ ของเราและคนรอบข้างก็จะเปลี่ยนไปทันทีครับ ขอบคุณเนื้อหาดีๆจากหนังสือเล่มนี้ครับ Atomic Habits และนี่ก็คือเรื่อง